สวัสดีค่ะ Cooking Food and Bake by ซี ที ค่ะ วันนี้มาชวนทำ Omu Rice นะคะ หรือที่เรียกว่าข้าวห่อไข่ค่ะ มีวิธีทำง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีทริคนะคะ ตรงท้ายคลิปว่าห่อข้าวยังไงให้ง่ายด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นต้นนะคะก็ตั้งกระทะค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดข้าวกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผัดไก่นะคะ ตัวนี้เราใช้ไก่ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ ใช้ไก่สะโพกหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อนๆจะเอาไปหมักนิดนึงก็ได้นะคะ ให้ได้รสชาติ อันนี้แม่บ้านหมักเอาไว้แล้วนะ ใส่โชยุ ใส่ สาเก หมักแบบไทยๆก็น้ำตาลซีอิ๊วขาวเลยค่ะ ง่ายๆ ผัดให้ไก่สุกนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเราก็จะใส่หอมใหญ่เลยค่ะ หอมใหญ่วันนี้แม่บ้านใส่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ผัดจนหอมใหญ่สุกใสนะคะ พอหอมใหญ่ใสเนี่ยก็จะถือว่าสุกแล้ว แล้วตอนนี้ก็จะใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ วันนี้แม่บ้านผัดเนี่ยใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะ เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นมันจะมีความหนึบ เวลาเราเอาไปทำเป็นข้าวห่ออะค่ะ มันจะขึ้นทรงสวยแล้วก็อยู่ทรงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจะลองใช้ข้าวไทยดูก็ได้นะ แต่ว่าเวลาที่อัดขึ้นรูปอะค่ะ ต้องอัดแน่นๆหน่อย ตอนนี้ ใส่โชยุไปแล้วนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะ ใส่ไปได้เลย แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ แม่บ้านจะปรุงรสก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยตัว แคทชัพ คือซอสมะเขือเทศนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าววันนี้ใช้ประมาณสี่ร้อยกรัมนะ ทำออกมาเนี่ย แม่บ้าน เอ่อ ทำได้ประมาณสองที่ สองที่ ใหญ่ๆเลยอะค่ะ เราก็ใส่ผงซุปไก่นะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากัน วันนี้ข้าวที่แม่บ้านใช้นะคะ ใช้เป็นข้าวเย็นที่หุงอยู่ในตู้นะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ก็ไม่ได้ไปอุ่นนะจริงๆนะ ถ้าอุ่นก่อนก็จะผัดง่าย นี่แบบออกจากตู้เย็นแล้วก็เอามาใส่เลย ก็เดี๋ยวตอนผัดเนี่ยค่ะ มันก็จะจะแตกตัวยากหน่อย เพราะข้าวญี่ปุ่นเวลามันโดนความเย็นมันจะแข็งตัวนะ ถ้าเพื่อนๆที่บ้านใช้จะใช้ข้าวญี่ปุ่นแช่ เอ่อ แช่ตู้เย็นเนี่ย เอาออกมาก็อุ่นในไมโครเวฟหน่อยนะคะ แล้วค่อยเอามาผัด วันนี้แม่บ้านลืมค่ะ ก็ผัดสดๆเลย ออกมาจากตู้เย็นก็ผัดเลย มันก็จะแข็งหน่อย แล้วก็ใช้เวลาผัดนานนิดนึงกว่าที่แบบข้าวกับน้ำซอสเนี่ยมันจะเข้ากันนะคะ ใช้ข้าวไทยก็ได้ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใช้ข้าวไทยก็ เอ่อ เวลาที่อัดขึ้นรูปเนี่ยค่ะ เวลาที่เอาไปห่อแล้วอ่ะ แน่นๆหน่อย เพราะว่าถ้าไม่แน่นน่ะ มันจะไม่อยู่ทรง นะคะ ตอนนี้ก็แค่ผัดข้าวกับตัวซอสอะค่ะ ให้เข้ากันนะคะ ให้ข้าวแตกตัวแล้วก็ซอสเนี่ยเคลือบข้าวทุกเม็ดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านลืมก็จะผัดใช้เวลานานหน่อยนะคะ ถ้าที่บ้านเพื่อนๆมีข้าวเย็นเป็นข้าวญี่ปุ่นแบบแม่บ้านนะ ถ้ามันแข็งมากเติมน้ำนิดนึงได้นะคะ มันจะช่วยให้แตกตัวง่ายขึ้น ไม่แฉะค่ะ แต่แต่ถ้าเป็นข้าวไทยเนี่ยไม่ต้องเลยนะคะ เพราะว่าข้าวไทยถ้าแช่ตู้เย็นออกมามันก็จะผัดได้เลยไม่มีปัญหา ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเขาจะค่อนข้างแข็งนิดนึง เวลาเขาโดนความเย็นนะคะ มันก็เริ่มเริ่ม อ่อนตัวลงแล้วนะคะ ทีนี้ก็คลุกให้ข้าวเนี่ยตัวซอสเนี่ยเคลือบ ข้าวทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ตักใส่จานพักเอาไว้เลยค่ะ เมนูนี้เนี่ยเด็กๆทานชอบนะ เด็กๆชอบทาน แล้วก็ทำเป็นข้าวกล่องก็ดีนะ แม่บ้านเคยทำเป็นข้าวกล่องให้พ่อบ้านไปทานที่ทำงาน ก็โอเคนะคะ จัดใส่แต่งใส่กล่องก็น่ารักดี ตอนนี้ผัดข้าวเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาทำตัวไข่นะคะ วันนี้แม่บ้านใช้ไข่สองฟองต่อหนึ่งที่นะ ก็ใส่เกลือลงไปในไข่นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่พอให้เกลือเนี่ยดึงรสชาติของของไข่ออกมานะคะ แล้วก็เราจะทำเป็นแผ่นบางๆนะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ แม่บ้านย้ำเลยนะคะว่าใช้ไฟอ่อน เตาแก๊สที่บ้านแม่บ้านเนี่ยเป็นเตา induction นะคะ ความร้อนมันจะขึ้นด้านข้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่บ้านจะแผ่ไข่ได้เต็มที่แค่ตัวความความกว้างของก้นกระทะนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่บ้านเนี่ยใช้เตาแก๊สอะค่ะ ก็แผ่มันออกมาเหมือนเราเวลาเราทำไข่ยัดไส้บ้านเราเลยค่ะ มันจะแผ่ได้กว้างเลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ บ้านแม่บ้านเป็นเตา induction นะคะ มันก็จะทำได้เท่านี้เอง คือความร้อนจะอยู่แค่ตรงตรงส่วนฐานของกระทะเท่านั้นนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แม่บ้านย้ำว่าใช้ไฟอ่อน สีไข่ออกมาจะสวยค่ะ ไม่งั้นเนี่ยสีไข่มันออกมามันจะเข้มไม่สวยนะคะ ทีนี้ก็รอให้ไข่เขาเซ็ตตัวนิดนึงค่ะ เพื่อเราจะนำออกมาจากกระทะได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีที่แม่บ้านทำ แม่บ้านจะใช้วันนี้จะทำเป็นรูปรีนะคะ ก็ใช้ชามรีเนี่ย เสร็จแล้วก็รองด้วย เอ่อ เขาเรียกอะไร พลาสติกแรปนะคะ แล้วค่อยเอาไข่วางลงไปนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยขึ้นรูปได้ง่าย แล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีถ้วยรีใช้ถ้วยกลมที่บ้านก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าลองพลาสติกแรปค่ะ จะทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ขึ้นรูปไข่ได้ง่ายขึ้น เนี่ยค่ะ ก็จะเอาไข่แผ่ลงมาในถ้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาข้าวเนี่ยค่ะ ยัดใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปตามที่เราต้องการเลย อยากได้ข้าวเยอะข้าวน้อยแค่ไหนนะคะ อัดลงไปให้แน่นๆเลย รับรองค่ะ ทำให้น้องๆเด็กๆที่บ้านทานนะคะ ปลื้มกันแน่นอน ชอบกันแน่นอนค่ะ เมนูเด็กเลยอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ใหญ่หน่อยนะ แม่บ้านขึ้นรูปวงรีแบบใหญ่ๆเลยค่ะ ออกมา เสร็จแล้วนะคะ พอได้จำนวนข้าวที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาจานนะคะมาคว่ำแล้วก็หงายขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ ตัวทิชชู่นะคะ อันนี้คือแม่บ้านกันร้อนมือเฉยๆนะ บีบขึ้นรูปเลยค่ะ เราอยากให้มันรีขนาดไหน สูงขนาดไหน อ้วนผอม ทำแม่บ้านจะทำให้เป็นตรงกลางป่องๆ หัวปลาย หัวท้ายเรียวๆนะคะ จะเป็นรูปทรงรีนะ เราอยากให้มันอ้วนมันเป็นทรงไหนเราดัดได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่ตกแต่งจาน ก็ใส่วันนี้แม่บ้านเสิร์ฟกับตัวบรอกโคลีต้มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวซอสมะเขือเทศนะคะ วาดเป็นลวดลายนะคะ ด้านบน จะเขียนเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ ตาม ตามชอบเลย ลองไป create กันดูนะคะ อันนี้แม่บ้านก็เขียนเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นเนาะ แม่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไร เห็นในทีวีเขาเขียนกันแบบนี้ก็ทำบ้างนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวห่อไข่หรือ omurice นะคะ ทำง่ายไม่ยากค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ